ลุงนี่อะไรเนี่ย
ต้มยำเก้งครับ
อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะคุณลุง ขอสั่งเพิ่มใส่ถุง2ถุงค่ะ
สั่งไปเผื่อหมาเหรอครับ
เอาไอ้ชูแล้วมึงจะไปไหนเนี่ย
ผมจะไปทำงานกับเพื่อน
โอ้ยจัดไปเลย
ขึ้นเสียงกับกูเหรอ
เอามึงจะเอายังไงฮะ
พูดกันดีๆก็ได้พ่อโตๆกันแล้วทำไมต้องเอาขี้ขว้างหน้ากันด้วย
โอ้โห
เอาไปก่อนพ่อทำผมอย่างนี้จำไว้เลยนะ The four the four the five
โอ้โหเล่นมุกอีก
แล้วเครื่องห้องแตกมันก็ยังออกมันๆเปรี้ยวๆเราก็ต้องมีเครื่องเคียงก็ต้องเป็นถั่ว ผักตามเข้าไป
โอ้
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
คืออะไร
อ่ะขิงดอง
มันเป็นยังไงวะคนที่ขี้หลงขี้ลืมจังเลยพักนี้มีใครเห็นบ้างเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฟันปลอม
แค่นี้ปะ
โอ้ยของก็ใช้อยู่ทุเรศ
อยากจะตบ
ทุกของล่ำเลยบอกต้มยำที่นี่อร่อย
มึงเชื่อเพื่อนเหรอ
เพื่อนมาบอกอย่างงั้น
แล้วมึงไปเชื่อมันทำไมกูทำเองยังกินไม่ได้
เดี๋ยว
อะไร
เรื่องอะไรไปถูในเนี่ย
มึงคิดว่านี่มันเป็นอะไร
นี่มันแปรงถูส้วมนี่ว่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแปรงถูส้วมแต่เดี๋ยวนี้มันกลับใจแล้วเว้ยมามันเป็นที่ล้างหม้อล้างจานมึงให้อภัยมันไม่ได้ไง
มันทำได้หลายอย่างไม่ได้มาล้างหม้ออย่างเดียว
อะไรได้
หวีผมก็ได้
ได้
นี่หวีเขาก็ได้
ได้
ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เก็บก็ได้
อะไร มึงจะใส่ทั้งรากเลยเหรอ
ก็ใส่ไปทั้งรากสิมันเป็นวิตามิน
วิตามินเฮียเราเห็นมีแต่ดี
มึงไม่กินก็เขี่ยทิ้งไป
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไปกระทืบมันทำไมอ่ะ
เอ้าให้ตัวยางมันออกอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า นี่มันน้ำยาล้างส้วมเหรอเนี่ย
น้ำยาล้างส้วมที่ไหนเล่าน้ำยาล้างจานไม่ต้องไปล้างซับซ้อนก็เดี๋ยวก็มันก็ล้างไปในตัวเลย
กินอีกล้างเองเลย
กินเสร็จก็ล้างเลย
ประหยัดเวลาด้วย
ไปไม่แล้วอะไร
มึงใส่น้ำมันลองสั่งไปทำเหี้ยอะไร
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชไอ้เหี้ยเนี่ยมันขวกลองสาง
เมื่อกระป๋องมันแตกเลยเปลี่ยนกระป๋อง
ต้มยำไฟเลง สามตัวนะหาวิธีไหนก็ได้ไอแอบขโมยสุกมาให้กู
ไอเดียของคุณดีมากเลย
ใช่
คนเราเนี่ยเฮียเนี่ยเขาเป็นบุญคุณกับเราใช่เขาดูแลเราขนาดนี้ถ้าเฮียดีเราก็ดีไหมล่ะ ถูกไหม
โอเคเลยเฮีย
ช่วย
เฮียเฮีย
ไอ้นี่อารมณ์เฮียคนที่เครียดอยู่
ชีวิตกูแม่งขาลงอ่ะใครนึกอยากจะตบก็ตบ
โอ้แกถูกจับตัวไปอ่ะ
ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
เฮ้ยชูอะไรลุงไม่ต้องเดี๋ยวลุงเอง
โอ้ย เฮ้ย ลุง
ปล่อยเชือกนะ
ปล่อยพ่อกูก่อนสิ
ไม่ปล่อยมันเจอแบบนี้
อะไร
นี่มึงดูไอ้เหี้ยมึงโดนแล้วพ่อมึงก็โดนด้วย
ทำอย่างนี้อย่างนี้